ระวังโชคหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัวระวังการงานพุ่งแรงจนคนรอบตัวตามไม่ทันระวังชีวิตพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะคำว่าโชคดีกำลังจะกลายเป็นคำเรียกขานใหม่ของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้หมอดูชื่อดังเตือนแรงแบบไม่มีอ้อมค้อมสาวลัคนาราศีกันย์ช่วงเวลานี้คือจุดเปลี่ยนของชีวิตที่แท้จริงเหมือนสวรรค์กำลังเปิดประตูเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพร้อมใจกันอวยพรเหมือนพลังแห่งจักรวาลแห่งโชคลาภกำลังรวมตัวกันหมุนเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณอย่างเฉียบพลัน สิ่งที่เคยเป็นภาระจะกลายเป็นพลังส่งสิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคจะกลายเป็นบันไดให้ก้าวข้ามความเหนื่อยความท้อที่สะสมมาตลอดช่วงที่ผ่านมาจักรวาลกำลังจะตอบแทนด้วยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความเงียบเหงาที่คุณเคยแบกไว้จะถูกแทนที่ด้วยผู้คนใหม่ๆโอกาสใหม่ๆความโชคดีที่มาพร้อมกับการงานที่ปังรายได้ที่ไหลเข้าไม่ขาดมือและจังหวะที่เหมาะสมที่สุดในชีวิตกำลังรออยู่แค่เพียงคุณเปิดใจรับมัน อย่ามองข้ามสิ่งเล็กน้อยที่กำลังเกิดขึ้นรอบตัวเพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณจากฟ้าการที่คุณมาเจอคลิปนี้ก็อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นแรงดึงดูดบางอย่างที่นำพาคุณมาเพื่อฟังคำทำนายที่ตรงกับจังหวะชีวิตแบบแป๊ะๆลองสังเกตดูสิบางครั้งโชคชะตาก็มาในรูปแบบของคำเตือนมาในรูปของคำพูดมาในรูปของสัญญาเล็กๆที่คุณอาจเคยมองข้าม แต่วันนี้คุณจะได้ฟังทุกอย่างที่จักรวาลอยากบอกกับคุณอย่างชัดเจน อย่าเลื่อนผ่านอย่าฟังผ่านผ่านเพราะคำทำนายครั้งนี้อาจเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ และถ้าคุณรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจขณะที่ฟังอยู่ขอให้คุณคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยคำว่า ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำทำนายเพื่อเปิดดวงเปิดโชคลาภรับความโชคดี นั่นคือคำเปิดประตูวงที่จะเสริมแรงดึงดูด ให้จักรวาลตอบรับพลังในใจของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อพลังแห่งโชคดีให้กับคนที่คุณรัก และหากหัวใจคุณรู้สึกถึงแรงศรัทธาอันลึกซึ้งอย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นการเปิดดวงรับโชคเปิดทางสวรรค์ให้พลังบุญหนุนนำชีวิตคุณให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก จากคำทำนายของหมอดูชื่อดังดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนนี้กำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดหลังจากที่ต้องเผชิญความลำบากมานานหลายเดือนชีวิตที่เคยฝืดเคืองขัดสนในเรื่องของรายได้รายจ่ายไม่สมดุลกลับเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ฟ้าหลังฝนที่แท้จริงกำลังมาเยือนในจังหวะที่เหมาะสมอย่างไม่น่าเชื่อดาวแห่งการเงินที่เคยหันหลังให้ตอนนี้กำลังโคจรกลับมาในมุมที่ให้คุณอย่างชัดเจน เงินทองที่เคยต้องคอยหมุนต้องคอยคิดทุกบาททุกสตางค์กำลังเปลี่ยนไปเป็นการจับจ่ายที่สบายใจมากขึ้น เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นเข้ามาช่วยประคองให้คุณลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง นี่ไม่ใช่เพียงแค่ความโชคดีชั่ววูบแต่เป็นพลังของบุญเก่าที่เริ่มส่งผลผู้ใหญ่ ที่เคยมองผ่านตอนนี้กลับเริ่มเห็นคุณค่าของคุณคนที่เคยไม่ให้โอกาสกลับกลายมาเป็นผู้สนับสนุนอย่างไม่คาดคิดมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือทั้งทางตรง และทางอ้อมอาจจะเป็นการหยิบยื่นโอกาสใหม่เงินทุน สนับสนุนหรือแม้แต่คำแนะนำเล็กๆที่กลายเป็นประตูสำคัญของการเปลี่ยนแปลง สำหรับใครที่เคยคิดว่าทำดีไปก็ไม่มีใครเห็นเดือนนี้จะพิสูจน์ ให้คุณรู้ว่าฟ้าดินไม่เคยทอดทิ้งคนดีสิ่ง ที่คุณอดทนทำมานานกำลังจะงอกเงยเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้งานที่ทำจะมีผลตอบแทนกลับมาอย่างสมเหตุสมผลลูกค้าเก่ากลับมาลูกค้าใหม่ แนะนำกันต่อมีเกณฑ์ได้เงินจากการขายของการเจรจาธุรกิจ หรือแม้แต่การเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆก็พอจะมีลุ้นให้ชุ่มชื่นหัวใจมีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีโอกาสได้ของฟรีได้ของขวัญ โดยไม่คาดคิดบางคนอาจได้เงินคืนจากที่เคยสูญไปหรือมีคนติดต่อกลับมาใช้หนี้แบบไม่ต้องทวง สิ่งสำคัญในช่วงนี้คืออย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะโอกาสใหม่บางอย่างจะมาในรูปแบบที่ไม่คุ้นเคยคุณอาจรู้สึกลังเลในตอนแรกแต่อย่าปฏิเสธทันทีลองพิจารณาดูให้ดีเพราะภายใต้ความไม่แน่นอนนั้นซ่อนโชคชะตาที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งในเรื่องรายได้ประจำรายได้เสริมหรือแม้แต่แนวทางการใช้เงินที่เปลี่ยนไปช่วงนี้การวางแผนการเงินจะทำให้คุณอยู่รอดและมีกำไรในระยะยาวเริ่มเห็นภาพของความมั่นคงชัดเจนขึ้นทุกที เดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์จึงเป็นเหมือนของขวัญจากฟ้าเป็นช่วงเวลาที่ชะตาเปิดทางให้คุณได้หายใจโล่งขึ้นมีเงินใช้ไม่ขาดมือและที่สำคัญคือความรู้สึกมั่นใจในตัวเองเริ่มกลับมาคุณไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวอย่างที่เคยรู้สึกอีกต่อไปแล้วเพราะไม่ว่าจะเป็นแรงบุญแรงรัก หรือแรงศรัทธาทุกอย่างล้วนส่งเสริมให้คุณเดินหน้าอย่างมั่นคงและจะได้รู้ว่าความสบายในชีวิตมันมีอยู่จริงสำหรับคนที่ไม่เคยยอมแพ้แบบคุณ มาเจาะลึกดวงในแต่ละด้านของชาวลัคนาราศีกันอย่างละเอียดกันครับ ดวงด้านการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์ โชคชะตาของชาวลัคนาราศีกันในเดือนนี้ไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่มาในลักษณะที่เรียกได้ว่า โชคหล่นทับ มาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจรอไม่ได้ออกแรงไขว่คว้าแต่กลับปรากฏขึ้นราวกับเป็นของขวัญจากฟ้าเป็นผลบุญเก่าที่เริ่มผลิดอกออกผลหรือเป็นพลังบางอย่างที่สั่งสมมาจากความอดทนและความดีที่คุณทำมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลาที่คุณเคยรู้สึกหมดหวังเคยรู้สึกว่าความพยายามของตัวเองไม่มีใครมองเห็นไม่มีใครตอบรับช่วงเวลานี้เองที่จักรวาลกำลังตอบแทนให้แบบไม่ต้องเรียกร้อง รายได้ที่เคยติดขัดการเงินที่เคยฝืดเคืองกำลังได้รับการปลดปล่อยอย่างน่าอัศจรรย์เหมือนประตูที่เคยปิดแน่นเริ่มเปิดออกทีละบานและเบื้องหลังประตูนั้นคือกระแสเงินที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดมือคุณจะเริ่มเห็นรายรับที่มาจากหลายทางมีทั้งที่เป็นรายได้ประจำที่มั่นคงมากขึ้นและรายได้เสริมที่อยู่ดีๆก็มีคนยื่นโอกาสมาให้บางคนอาจได้ค่าตอบแทนจากงานที่เคยทำไว้ในอดีตมีคนติดต่องานใหม่ หรือมีลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำ และที่น่าตื่นเต้นคือบางคนจะได้เงินจากแหล่งที่ไม่เคยคาดคิดไม่ว่าจะเป็นเงินที่คนยืมไปแล้วนึกว่าไม่ได้ ดอกคืนจู่ๆก็ติดต่อกลับมาคืนแบบเต็มจำนวนหรือได้รับของขวัญเงินพิเศษ หรือแม้กระทั่งการถูกหวยถูกรางวัลได้ลาภแบบไม่ต้องใช้ตรรกะหรือเหตุผลใดๆมาอธิบาย ความลื่นไหลทางการเงินจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในทุกการตัดสินใจคุณจะไม่ลังเลเหมือนเมื่อก่อนไม่กลัวการลงทุนไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะมีแรงสนับสนุนที่มองไม่เห็นแต่คุณสัมผัสได้อย่างชัดเจนเหมือนจักรวาลกำลังหนุนหลังคุณอยู่ความเชื่อมั่นในตัวเองจึงกลับมาแบบเต็มร้อยเมื่อจิตใจมีพลังการกระทำย่อมเปี่ยมประสิทธิภาพและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมดวงชะตาจึงหมุนมาทางที่ดีอย่างรวดเร็วในเดือนนี้ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเห็นการเติบโตแบบชัดเจนยอดขายที่เคยนิ่งจะขยับขึ้นลูกค้าประจำจะแนะนำลูกค้าใหม่เข้ามาโดยไม่ต้องโปรโมทมากคนที่เคยลังเลไม่กล้าซื้อสินค้าหรือใช้บริการจะกลับมาตัดสินใจแบบทันทีทันใดบางคนอาจมีเกณฑ์ได้ขยายธุรกิจ หรือได้ partner ใหม่ ที่มีพลังบวกมีทุนหรือมีไอเดียที่เติมเต็มกันพอดีคนทำงานประจำก็เช่นกันงานที่เคยเงียบหัวหน้าที่เคยมองผ่านจะกลับมาให้ความสำคัญและนั่นอาจนำไปสู่โบนัสเงินพิเศษ หรือโอกาสเลื่อนตำแหน่งอย่างไม่ทันตั้งตัว เรื่องของโชคลาภนั้นจะเห็นเด่นชัด ในลักษณะของการได้รับสิ่งดีๆที่ไม่ต้องใช้ความพยายามมากนักมีจังหวะชีวิตที่เหมาะเจาะพอดีบางคนอาจได้เดินทางแล้วระหว่างทางนั้นเองก็ได้พบเจออะไรบางอย่างที่นำไปสู่รายได้หรือมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำจนนำไปสู่การถูกรางวัลหรือเจอจังหวะทองในการตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยกราบไหว้จะให้สัญญาณบางอย่างแก่คุณโดยผ่านความฝัน หรือสถานการณ์บางอย่างที่ไม่ธรรมดาความเชื่อความศรัทธาในช่วงนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะจักรวาลกำลังตอบรับกับจิตที่แน่วแน่และเปิดรับ โชคลาภอย่างเต็มที่ มีคำเตือนแฝงอยู่เล็กน้อยในเรื่องของการใช้เงินช่วงที่มีมากบางคนอาจเผลอใจใช้จ่ายเกินตัวหรือลงทุนโดยไม่คิดให้รอบคอบจึงควรใช้ช่วงเวลาแห่งโชคลาภนี้ในการวางแผนวางระบบการเงินให้ดีไม่ว่าจะเป็นการเก็บออมการแยกรายรับรายจ่ายหรือการจัดสรรเงินสำหรับลงทุนในอนาคต หากทำได้คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่เพียงแต่มีโชคแบบฟลุกๆแต่ยังมีฐานะการเงินที่มั่นคงในระยะยาวอีกด้วย สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าโชคยังไม่ปรากฏชัดเจน ให้ลองปรับทัศนคติเปลี่ยนวิธีคิดในเรื่องเงินทองเสียใหม่ เพราะบางครั้งโชคก็ไม่ใช่สิ่งที่ตกจากฟ้าเสมอไปแต่อาจมาในรูปแบบของโอกาสที่แอบซ่อนอยู่ในเรื่องเล็กๆ เช่นการพูดคุยกับคนแปลกหน้าการตอบรับคำชวนที่ไม่แน่ใจ การตัดสินใจไปในที่ที่ไม่เคยไปทุกการเคลื่อนไหวของคุณในเดือนนี้อาจเป็นกุญแจที่ไขไปสู่โชคลาภที่รออยู่ตรงหน้าถ้าคุณไม่กลัวที่จะเปิดใจ และไม่ปิดกั้นสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาคุณจะเห็นเลยว่าโชคชะตาไม่ได้อยู่ไกลจากมือคุณเลยแม้แต่นิดเดียว พลังของจักรวาลกำลังเบนทิศมาอยู่ฝั่งของคุณ และเมื่อรวมกับความสามารถความมุมานะ และความเชื่อในตนเองสิ่งที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่โชคดี ธรรมดาแต่เป็นพลังแห่งการสร้างชีวิตใหม่ ที่มั่นคง และมั่งคั่งกว่าเดิมความฝันที่เคยถูกพับเก็บไว้จะกลับมาเป็นจริงได้ เพราะคุณเริ่มเห็นช่องทางในการทำให้มันเกิดขึ้นจริงมีทุนมีโอกาส และมีแรงสนับสนุนรอบด้านคำพูดที่ว่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน จะเปลี่ยนไปในแบบของชาวลัคนาราศีกันย์ว่า เมื่อฟ้าลิขิตและข้าตั้งใจมันย่อมสำเร็จเกินกว่าที่เคยคาดหวัง ในช่วงเวลานี้อย่าเพียงแค่รับโชคอย่างเดียว แต่ให้ใช้มันเป็นแรงขับเคลื่อนเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตคุณไม่ได้หยุดแค่การมีเงินใช้ไม่ขาดมือแต่จะพัฒนาไปสู่การมีชีวิตที่ไม่ต้องดิ้นรน มีอิสระในการเลือกมีเวลาทำในสิ่งที่รักและสามารถแบ่งปันกับคนรอบข้างได้ โดยไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป สุดท้ายแล้วอย่าลืมเปิดหัวใจให้เต็มที่อย่าปฏิเสธสิ่งดีๆที่เข้ามาแม้มันจะดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยก็ตาม เพราะนั่นอาจเป็นประตูบานแรกของโชคชะตาใหม่ ที่จักรวาลส่งมาให้คุณ และหากคุณได้ฟังมาจนถึงตรงนี้นั่นแปลว่าโชคกำลังทำงานแล้ว ในชีวิตคุณเพียงแค่ยอมรับมันเปิดใจรับมันและพร้อมที่จะเดินไปพร้อมกับมันทุกย่างก้าว คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยคำว่า ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำทำนายเพื่อเปิดดวงเปิดโชคลาภรับความโชคดี เพื่อเป็นการประกาศต่อจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเปิดรับทุกพลังงานดีๆที่กำลังจะเข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้คนที่คุณรัก เพื่อให้ทุกคนที่คุณหวังดีได้เปิดประตูแห่งโชคลาภไปพร้อมกับคุณ และถ้าหัวใจคุณรู้สึกเชื่อมั่นศรัทธา และพร้อมเปิดทางให้โชคดีถาโถมเข้ามาในชีวิต อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเสริมพลังบุญ และเปิดดวงอย่างเต็มกำลัง นี่ไม่ใช่เพียงแค่คำทำนายแต่นี่คือเสียงกระซิบจากฟ้าที่บอกว่าช่วงเวลาของคุณมาถึงแล้วจริง ฮ่าฮ่า ดวงทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้ และเมื่อโชคทางการเงินเริ่มหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดมือชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้ก็ยิ่งชัดเจนขึ้นว่า กำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความรุ่งเรืองอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองที่คล่องตัวเท่านั้นแต่การงานก็มีแรงส่งอันแรงกล้าจากฟ้าเบื้องบนเหมือนเทวดาเปิดทางเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประคับประคองคุณให้ผ่านพ้นความหนักหน่วงที่แบกมานานความพยายามที่เคยเงียบงันความขยันที่เหมือนไม่มีใครมองเห็นตอนนี้กำลังฉายแสงออกมาเป็นพลังบางอย่างที่แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่อาจมองข้าม คนที่อยู่ในสายงานประจำไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทหรือข้าราชการ ช่วงเวลานี้คือโอกาสทองที่จะได้รับการยอมรับได้รับคำชม ได้รับความไว้ใจจากผู้บังคับบัญชาบางคนอาจถูกเรียกไปพูดคุยเรื่องตำแหน่งใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือความรับผิดชอบใหม่ ที่ดูเหมือนจะมากขึ้น แต่ก็แลกมาด้วยชื่อเสียงเงินทอง และโอกาสเติบโตอย่างมั่นคงบางคนอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจว่าตัวเองพร้อมหรือไม่แต่จงมั่นใจว่าเมื่อฟ้ามอบให้ย่อมไม่เกินกำลังของคุณเด็ดขาดหน้าที่ใหม่ อาจไม่ง่ายในตอนแรก แต่หากคุณตั้งใจ และใช้ศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองออกมาให้ ห่อสุดจะเป็นช่วงเวลาที่คุณก้าวกระโดดได้ไกลกว่าที่เคยเป็น สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะมีเรื่องให้ตัดสินใจหลายอย่างมีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งในแง่ของแผนการข้อตกลงหรือแม้แต่หุ้นส่วน และนั่นอาจสร้างความกลุ้มใจเล็กน้อย ให้กับคุณแต่จงจำไว้ว่าพลังที่มองไม่เห็นกำลังอยู่ข้างคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชากำลังช่วยเปิดทางให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องในจังหวะที่เหมาะสมที่สุดอย่ากลัวที่จะเสี่ยงถ้าคุณคิดดีและรอบคอบแล้วทุกการเคลื่อนไหวในช่วงนี้จะนำพาไปสู่จุดที่มั่นคงมากกว่าเดิมใครที่ลังเลกับการขยายธุรกิจการลงทุนใหม่ หรือการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ทอเดือนนี้คือคำตอบที่จักรวาลส่งมาให้ว่าถึงเวลาแล้ว คนที่เคยรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่ถูกใจ เจ้านายหรือถูกเปรียบเทียบถูกมองข้าม ช่วงนี้จะเหมือนได้รับการชดเชยอย่างสมเกียรติผู้ใหญ่ จะเริ่มมองเห็นในสิ่งที่คุณทำมาเสมอเพื่อนร่วมงานบางคนที่เคยไม่ให้ความร่วมมือจะกลับกลายมาเป็นผู้ช่วยเหลือที่ดีการเจรจาการประสานงานการทำเอกสารหรือแม้แต่งานที่ต้องใช้ความละเอียด จะเป็นไปอย่างราบรื่นกว่าที่ผ่านมา พลังงานรอบตัวเริ่มมีความกลมกลืนไม่ขัดแย้งเหมือนช่วงก่อนหน้า ที่สำคัญคือคุณเองจะรู้สึกว่ามีพลังมากขึ้นกว่าที่เคยความเหนื่อยล้าค่อยๆจางหายไปกลายเป็นความมุ่งมั่นความมั่นใจ และแรงบันดาลใจใหม่ๆที่ผุดขึ้นมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ไอเดียในการพัฒนาหรือวิธีการใหม่ที่คุณไม่เคยกล้าลองมาก่อนทุกสิ่งเหล่านี้คือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนงานธรรมดาให้กลายเป็นงานที่สร้างชื่อเสียงและเปิดเส้นทางให้คุณก้าวไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นในเร็ววัน หากคุณมีโครงการบางอย่างที่อยากนำเสนอหรือมีแนวคิดที่อยากลองทำมานานแต่ยังไม่มีจังหวะเดือนนี้คือจังหวะที่ดีที่สุด เพราะเสียงของคุณจะถูกฟังความคิดเห็นของคุณจะได้รับการพิจารณา และความกล้าในการแสดงออกจะนำมา ซึ่งผลลัพธ์ที่เกินความคาดหมาย ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีโอกาสได้แสดงศักยภาพที่แท้จริง และเมื่อคุณแสดงออกได้เต็มที่มันจะไม่ใช่แค่การได้รับคำชมแต่คือการได้รับความไว้วางใจ ในระดับที่สามารถเปลี่ยนอนาคตของคุณไปเลย สำหรับบางคนที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนงานกำลังหางาน หรือเพิ่งเริ่มงานใหม่ นี่คือช่วงที่คุณจะได้รับโอกาสที่เหมาะสมพอดีบางตำแหน่งอาจดูเกินความสามารถในสายตาคนอื่น แต่จักรวาลจะจัดสรรให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณควรได้หากมีนัดสัมภาษณ์มีการยื่นใบสมัคร หรือแม้แต่การคุยกับหัวหน้าเพื่อขอโอกาสจงลงมือให้เต็มที่เพราะผลที่ได้จะคุ้มค่าทุกความกล้าทุกความตั้งใจและทุกความเสี่ยงที่คุณลงไป การเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้อย่ามองว่าเป็นอุปสรรคแต่ให้มองว่าเป็นประตูสู่อนาคต เพราะแม้มันจะไม่ง่ายแต่มันจะพาคุณไปไกลกว่าที่คิดเป็นเส้นทางที่เทวดาจัดไว้ให้เฉพาะคุณเป็นทางเดินที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ็นดูและเมตตาเปิดออกให้คุณได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อการเงินคล่องตัวโชคลาภหลั่งไหลการงานก็พุ่งไม่หยุดแล้ว อะไรจะมาหยุดคุณได้อีก หากคุณฟังมาจนถึงตรงนี้จงรู้ไว้เลยว่าคุณกำลังเดินอยู่ในจังหวะชีวิตที่หายากจังหวะที่ทั้งฟ้าและดินเปิดทางให้กับคุณแล้วอย่างแท้จริงขอแค่คุณเชื่อในพลังแห่งความมุ่งมั่นและพร้อมจะเดินหน้าต่อไปไม่หยุดโอกาสความสำเร็จและชื่อเสียงจะวิ่งเข้าหาคุณเร็วเกินกว่าที่คาดคิดและคุณจะกลายเป็นหนึ่งในผู้ที่จักรวาลเลือกให้เปล่งแสงอย่างงดงามในช่วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองนี้อย่างแน่นอน ดวงทางด้านความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้ เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่เปลี่ยนความรู้สึกในใจของคุณอย่างลึกซึ้งจากความเงียบเหงาความลังเลความรู้สึกว่าความรักไม่แน่นอน หรือความสัมพันธ์ที่เหมือนจะหยุดนิ่งจู่ๆก็กลับมาเคลื่อนไหวเหมือนมีพลังงานบางอย่างมากระตุ้นหัวใจให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่หัวใจของคุณจะอ่อนไหวมากกว่าปกติคุณจะรู้สึกถึงความต้องการใครสักคนอย่างชัดเจน หรือหากมีคนรักอยู่แล้ว ก็จะมีความคิดถึงความเอาใจใส่ และความปรารถนาที่จะเติมเต็มความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม คนที่มีคู่มานานแล้วความสัมพันธ์จะเริ่มมีความลึกซึ้งมากขึ้นกว่าที่เคยบางคู่ที่เคยห่างเหิน จะกลับมาใกล้ชิดกันมากขึ้นมีการพูดคุยเคลียร์ใจกันในเรื่องที่เคยค้างคาคนรักจะกลับมาให้ความสำคัญกับคุณอย่างที่คุณเคยโหยหามีการวางแผนอนาคตร่วมกันหรืออาจถึงขั้นได้ลงมือทำอะไรบางอย่างที่เป็นรูปธรรมเช่นสร้างบ้านวางแผนงานแต่งหรือร่วมมือกันสร้างความมั่นคงในชีวิตถึงแม้ว่าบางช่วงอาจจะมีเหตุ ให้เข้าใจผิด หรือไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง แต่ถ้าเปิดใจพูดคุยกันดีๆ ก็จะผ่านไปได้อย่างราบรื่น สิ่งสำคัญคือคุณต้องไม่ปล่อยให้ รามชั่ววูบมาทำลายสิ่งดีๆที่สะสมกันมา ส่วนคนโสดเดือนนี้เหมือนจักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณเปิดใจอีกครั้งหนทางของความรักไม่ได้ปิดอย่างที่คุณเคยคิดมีเกณฑ์ จะได้เจอคนที่น่าสนใจจากวงสังคมใหม่ หรือผ่านทางงานการเดินทางหรือกิจกรรมบางอย่างที่คุณไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องหัวใจคนที่เข้ามาจะไม่ใช่คนที่ดูหวือหวาในตอนแรกแต่กลับค่อยๆเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมมีโอกาสทำความรู้จักกันอย่างเป็นธรรมชาติและค่อยๆสานสัมพันธ์กันในแบบที่มั่นคง และจริงใจมากกว่าการพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้อาจไม่โรแมนติกสุดขีดแต่จะมีความสบายใจ และความเข้าใจกันเป็นพื้นฐาน ซึ่งจะกลายเป็นความรักที่มีคุณค่าในระยะยาว ในบางกรณีคนเก่าที่เคยจากไปก็อาจวนกลับมาให้คุณคิดทบทวนบางคนอาจยังรู้สึกลังเลใจว่าควรให้โอกาสอีกครั้งหรือไม่สิ่งที่จักรวาลอยากให้คุณทำคือฟังหัวใจตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ความกลัวไม่ใช่ความคุ้นเคย ไม่ใช่ความเหงาแต่เป็นความรู้สึกจริงๆว่าคุณยังอยากเดินร่วมทางกับเขาหรือไม่หากคำตอบคือ ใช่ ให้คุณค่อยๆเริ่มต้นใหม่อย่างมีสติหากคำตอบคือ ไม่ ก็ให้กล้าพอที่จะปิดประตูบานนั้นอย่างสงบเพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ ที่เหมาะสมกว่ารออยู่ พลังแห่งความรักในเดือนนี้กำลังทำงานกับจิตใจของชาวลัคนาราศีกันย์อย่างเงียบๆแต่มาก ด้วยพลังใครที่เคยปิดหัวใจ เพราะเจ็บช้ำจากอดีต จะรู้สึกว่าเริ่มหายดี โดยไม่รู้ตัวความเจ็บปวด จะค่อยๆจางลงความกลัวจะถูกแทนที่ด้วยความหวังและความเชื่อมั่นในตัวเองจะกลับมาอีกครั้ง คุณจะเริ่มเชื่อว่าตัวเองมีคุณค่าและสมควรได้รับความรักที่ดีไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ต้องทนหรือต้องเสียสละอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไป จังหวะของหัวใจในเดือนนี้จึงเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดสำหรับการซ่อมแซมสิ่งที่พังปรับปรุงสิ่งที่ขาดเติมเต็มสิ่งที่ยังว้าแหว่งและเปิดใจต้อนรับคนใหม่ ที่อาจเดินเข้ามาอย่างเงียบๆแต่มีความหมายมากกว่าที่คุณคิดถ้าคุณยอมรับพลังงานดีๆที่กำลังเข้ามาและยอมเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ฝืนใจไม่วิ่งไล่ไม่เหนื่อยที่จะพยายามความรักที่แท้จริงจะปรากฏในแบบที่คุณไม่ต้องไขว่คว้าแต่มันจะเดินเข้ามาในจังหวะที่สมบูรณ์พอดีสำหรับหัวใจของคุณเอง เคล็ดลับการเสริมดวง ของชาวลัคนาราศีกันย์ การเสริมดวงที่ดีที่สุดในช่วงนี้ไม่ใช่แค่การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการตั้งจิตอธิษฐานเท่านั้นแต่เริ่มต้น จากการจัดระเบียบพลังงานรอบตัวคุณก่อนเริ่มจากในบ้านของคุณให้จัดเก็บสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ทำความสะอาดมุมที่คุณไม่เคยแตะมันมานานเปลี่ยนทิศหัวเตียง ให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยหรือพลังงานดาวประจำตัวของคุณเปิดหน้าต่างให้แสงแดดเข้ามาในยามเช้าจุดธูปหอมหรือเทียนหอมเพื่อปรับคลื่นพลังในพื้นที่อย่าให้บ้านเป็นแหล่งกักเก็บพลังลบอีกต่อไปเพราะบ้านคือฐานพลังของคุณและเมื่อพลังที่บ้านดีดวงชะตาของคุณจะมั่นคง ยิ่งขึ้น ให้เวลากับตัวเองในช่วงเช้าเพียง 5-10 นาทีเพื่อสงบนิ่งหลับตาหายใจลึกๆแล้ว ตั้งจิตอธิษฐานถึงความรักความสำเร็จและความโชคดีที่คุณต้องการให้ภาพเหล่านั้นชัดเจนเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วในชีวิตคุณการทำแบบนี้ในทุกเช้าจะเป็นการปลุกพลังจิตและดึงดูดพลังจักรวาลให้หมุนเข้าหาตัวคุณได้แบบต่อเนื่อง เสริมดวงด้วยการทำบุญที่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แค่คุณแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับคนรอบตัวหรือแม้แต่การยิ้มให้คนแปลกหน้าช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าไม่ว่าจะเป็นการบริจาคอาหารแบ่งปันเสื้อผ้าหรือให้คำแนะนำแก่คนที่กำลังหลงทางทุกการให้เล็กๆนั้นคือการส่งสัญญาณถึงฟ้าว่าคุณพร้อมจะเป็นผู้รับโชคด้วยใจที่บริสุทธิ์ ควรหาโอกาสไหว้พระเก้าวัดขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธาไม่ว่าจะเป็นพระตรีมูรติพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิม หรือหลวงปู่ที่คุณนับถือแต่การขอพรในเดือนนี้ควรตั้งจิตในใจอย่างชัดเจนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดดวงเปิดทางให้คุณได้ใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อสร้างประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นไม่ใช่เพียงเพื่อความสำเร็จของตนแต่ฝ่ายเดียวจิตที่ตั้งมั่นและมีความตั้งใจดีจะยิ่งเรียกพลังบุญให้ผลักดันคุณไปไกลยิ่งขึ้น การเสริมดวงอีกอย่างที่เหมาะกับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้คือการใส่เสื้อผ้าสีมงคลที่ตรงกับพลังของวันเช่นสีเขียวสีฟ้าหรือสีทองในวันที่คุณมีนัดสำคัญสีเหล่านี้จะช่วยเพิ่มแรงดึงดูดและเสริมความมั่นใจให้คุณสื่อสารได้อย่างมีพลังมากขึ้นและยังช่วยลดแรงต้านจากคนรอบข้างทำให้คุณสามารถผ่านสถานการณ์ต่างๆได้อย่างนิ่มนวลและมั่นคง อีกหนึ่งพลังที่ไม่ควรมองข้ามเลยคือการพูดดีคิดดีทำดีเพราะทุกคำพูดทุกความคิดของคุณในช่วงนี้จะกลายเป็นพลังงานที่ย้อนกลับมาหาคุณแบบทันทีทันใดยิ่งคุณยิ่งคิดบวกเท่าไหร่ดวงของคุณจะยิ่งพุ่งแรงเท่านั้นพลังงานในจักรวาลกำลังตอบสนองต่อคลื่นความถี่ทางใจของคุณอย่างรวดเร็วจงใช้ใจให้เป็นพลังส่งเสริมอย่าใช้ใจไปสร้างกำแพงให้ตัวเอง หากคุณมีโอกาสลองพาตัวเองออกไปยังสถานที่ที่มีธรรมชาติ เช่นน้ำตกภูเขาทะเลหรือแม้แต่สวนสาธารณะที่เงียบสงบแล้วปล่อยให้จิตใจของคุณได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติรอบตัวการทำเช่นนี้จะช่วยล้างพลังลบ และเสริมแรงปิติให้กับคุณอย่างมหาศาลเป็นพลังงานที่ช่วยปรับสมดุลทั้งร่างกายและจิตใจทำให้คุณมีแรงดึงดูดโชคดีอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งสำคัญที่สุดในการเสริมดวงในเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์คือ ศรัทธาในตัวเอง เพราะแม้คุณจะเสริมดวงทุกทางบูชาทุกองค์สวดทุกบทหากคุณยังไม่เชื่อในคุณค่าของตัวเองพลังนั้นจะไม่สมบูรณ์แบบศรัทธาในตัวเองคือการเปิดประตูวงจากข้างในและเมื่อคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆจักรวาลจะหาทางส่งมันมาให้คุณอย่างไม่ขาดสาย ท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน ในช่วงเวลานี้จงเปิดหัวใจรับพลังแห่งความโชคดีที่จักรวาลกำลังส่งมอบให้จงเชื่อมั่นในตัวเองจงมั่นใจในพลังแห่งความดีที่คุณได้ทำไว้เพราะสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาในรูปแบบของโอกาสเงินทองความรักและความสำเร็จอย่างที่คุณไม่คาดคิด ขอให้ทุกก้าวเดินของคุณเต็มไปด้วยแสงแห่งปัญญาทุกคำพูดเปล่งพลังแห่งเมตตาและทุกการกระทำนำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งทั้งทางกายและใจขอให้ดวงชะตาของคุณเป็นประกายเหนืออุปสรรคทั้งปวง ขอให้คุณพบกับผู้ใหญ่ที่เมตตาคนรักที่จริงใจงานที่มั่นคง และโชคลาภที่หลั่งไหลมาไม่ขาดมือขอให้ทุกความตั้งใจของคุณสำเร็จผลเร็วขึ้นกว่าที่คิดขอให้คุณได้พบแต่อุปสรรคที่เอาชนะได้และได้พบกับความสำเร็จที่คู่ควรกับคุณในทุกมิติของชีวิต หากคุณศรัทธาในสิ่งดีงามหากคุณยังเชื่อในแรงบุญขอให้คำอวยพรนี้เป็นสื่อกลางเปิดทางชีวิต ให้คุณพบกับความรุ่งเรืองนับจากนี้เป็นต้นไปขอให้ดวงดีดวงเฮงดวงพุ่งแรงไม่มีหยุดและขอให้ความสุขความสมหวังหลั่งไหลเข้ามาในทุกวันทุกเวลา ขอจงสมปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจทุกประการเทอญ